นั่นนู่นคนป่ายอมเลยมั้เส้นมาอยู่อยู่ได้ด่าได้ดาด้นเลยนมันไม่ใหญ่กเยอะมันื้นไดไปรับภาพปรับจากวัด้มันป้เอาได้พวกเด็ลุ่มเตี้ยงให้ไปอบรมเดงเรียนนวิบัติเพอเยเลยกอย่ามาี่นี่เปนตใจกก็มันก็ไม่ต้องดีอะไรี่คน

Bà kia chơi quá Nào bò, nào bò <laughs> nào bò, với